อยากให้ไวโอลินเล่นแบบกระฉับกระเฉงหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบชี้ไปหาไวโอลินแล้วก็แบบ คือเหมือนกับทำท่าทางอ่ะแต่เขาก็มีท่าของเขานะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ KUJI GEN นะครับ คือคลิปเนี้ยมาแบบชิลๆพอดีว่าเมื่อวานก่อนนึกขึ้นได้ว่าตัวเองเคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานนานตั้งแต่แบบต้องย้อนไปนู่นสมัยแบบวัยเด็กเลยคือสงสัยมานานแล้วเพิ่งนึกได้ก็เลยแบบอัดคลิปเลยดีกว่าเชื่ออะไรว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยเหมือนกับเตอร์อยู่ว่า <laughs> ไอคนที่ยืนโบกไม้โบกมือไปมาท่ามกลางนักดนตรีเป็นร้อยเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงวะทำทำไมมันช่วยให้ดนตรีมันเพราะขึ้นหรือยังไงเครื่องดนตรีอะไรก็ไม่เห็นจับไม่เห็นเล่นเลยถือไอ้แค่ไม้แบบเหมือนตะเกียบอะไรสักอย่างแล้วก็ หรือจริงๆแล้วไอ้ไม้ที่เขาโบกไปมานั้นมันคือไม้กายสิทธิ์ ด้วยความสงสัยมานานมากแต่ก็เลยถือโอกาสไปหาข้อมูลมาเล่าสู่ทุกคนฟังเลยดีกว่าเนาะแต่ว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลึกขนาดที่แบบว่าความเป็นมายังไงอะไรเงี้ย <laughs> เอาแค่แบบว่าเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันเนาะเอาแบบพอหายสงสัยอ่ะจะไม่ได้แบบลึกวิชาการอะไรขนาดนั้นนะ ด้วยความที่ว่าเราสงสัยมานานแล้วเราก็ไม่อยากจะสงสัยแบบนี้ต่อไปละแต่ก็เลยอ่ะ search Google เลย <laughs> แล้วก็อ่านเดี๋ยวนั้นเลยไปเจอเว็บหนึ่งเว้ยซึ่งเขาเปรียบเทียบได้ดีมากเขาบอกว่านักดนตรีอ่ะก็เหมือนกับนักแสดงในกองถ่ายเว้ยส่วน conductor ก็เปรียบได้เหมือนกับผู้กำกับภาพยนตร์ส่วนไอ้ตัวโน้ตที่นักดนตรีอ่านอ่ะมันก็จะเหมือนกับบทภาพยนตร์หรือ dialogue ต่างๆที่นักแสดงอ่ะจะต้องเตรียมตัวมาจะต้องท่องมาก่อนเพื่อมาทำการแสดง get ไหม พอเจอประโยคนี้เข้าไปก็ อ๋ออ๋ออยู่นะแบบ อ๋อเหรอ แล้วมันยังไงต่อเราก็ยังสงสัยอยู่ดีอ่านต่อไปสักพักก็เลยได้รู้ว่าอ๋อไอ้โน้ตเพลงเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เป็นบรรทัด5เส้นน่ะมันก็มีความเร็วบอกอยู่แล้วนะว่านักดนตรีจะต้องเล่นเร็วแค่ไหนเล่นช้าประมาณไหนอารมณ์ของเพลงเป็นยังไงเล่นร่าเริงดุดันหรือแม้แต่เทคนิคต่างๆอ่ะแบบเลกาโต้เล่นโน้ตต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันก็มีบอกอยู่ในโน้ตเพลงอยู่แล้วแต่มันก็ยังไม่พอที่จะสื่อความหมายหรืออารมณ์ของเพลงออกมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพอะ get ไหม คือจะบอกยังไงดีมันไม่สามารถที่จะดึงอารมณ์เพลงหรือการสื่อความหมายทั้งหมดออกมาได้แบบ 100% หรือเต็มประสิทธิภาพที่สุดอะทีนี้แหละ conductor ก็เลยต้องเข้ามามีบทบาทนะในการควบคุมวงคุณเล่นดังเกินไปนะอย่างเงี้ย conductor ก็จะคอยเป็นคนเตือนนะว่าเฮ้ยอย่าเล่นดังมากไปดิวะแบบลดลงมานิดนึงอะไรเงี้ยเอ้ยประมาณนี้นะประมาณนี้นะเฮ้ยไอ้นี่เล่นดุเกินไปอยากให้ soft ลงกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ย conductor ก็จะคอยแบบสั่งการอะไรทำนองเนี้ยโดยใช้มือหรือใช้ไม้ก็ได้เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงอันนี้คือเตอร์ไปดูมา conductor ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ก็ได้หรือจะใช้ปากกาก็ได้หรือใช้มือธรรมดาโบกก็ได้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ conductor ก็จะเข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมในการควบคุมวงอยากให้ ไวโอลินเล่นแบบกระฉับกระเฉงหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบชี้ไปหาไวโอลินแล้วก็แบบ คือเหมือนกับทำท่าทางอ่ะแต่เขาก็มีท่าของเขานะซึ่งเตอร์ก็ไม่รู้หรอกว่าท่ามาตรฐานของเขาเป็นยังไงแต่ว่านักดนตรีอ่ะจะสามารถอ่านท่าทางของ conductor ได้ซึ่งเขาก็จะมีท่าทางอะไรของเขาอยู่แล้วแต่เราคนธรรมดาเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราไปมองก็เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงวะอะไรอย่างที่พูดไปตอนต้นใช่ไหมว่า conductor ก็เหมือนกับผู้กำกับหนัง อย่างเงี้ยแสดงว่าถ้ามีผู้กำกับ10คนมากำกับหนังเรื่องเดียวกันแน่นอนแหละว่าหนังมันจะไม่มีทางออกมาเหมือนกันอย่างแน่นอนแต่ละคนก็จะมีลีลาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมีการอารมณ์แบบ produce วง <laughs> ไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเพิ่งรู้นะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่หว่าเพราะงั้น conductor แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง จริงๆแล้ว conductor เนี่ยไม่ใช่จู่ๆแบบคุณจะเดินขึ้นมาบนเวทีแล้วก็มาแบบ ฟึบฟับฟึบฟับวาดลวดลายได้เลยก็คือมันจะมีการซักซ้อมก่อนแบบซ้อมกับวงก่อนเหมือนอารมณ์เป็นโค้ชของวงนั้นด้วยอ่ะก็คือคุณต้องคอยสั่งการว่าใครเล่นผิดเล่นถูกคุณเล่นผิดนะอะไรเงี้ยคุณต้องปรับปรุงตรงนี้ต้องแก้ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งก็เหมือนกับเป็นโค้ชอ่ะเข้ามาควบคุมวงได้ด้วยถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Whiplash เนี่ยก็จะพอเห็นภาพแล้วก็พอเข้าใจได้เลยว่าอารมณ์มันประมาณไหนต้องเข้าไปคลุกคลีกับนักดนตรีต้องคอยสั่งอะไรเงี้ยใครเล่นผิดก็ <laughs> จับไปซ้อมอะไรเงี้ยหมายถึงซ้อมดนตรีซ้อมดนตรีถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะพอเข้าใจได้แล้วใช่ไหมว่า conductor ก็มีบทบาทที่สำคัญนะไม่แพ้กับนักดนตรีเลยจริงๆอ่ะแทบจะเป็นหัวหน้าวงได้ซ้ำแบบเหมือนกับเป็นคนที่ใหญ่สุดอ่ะคอยสั่งได้ทุกคนอะไรเงี้ยต้องควบคุมทุกคนแสดงว่า conductor เนี่ยก็มีบทบาทที่สำคัญแล้วก็ต้องมีความรู้ในเรื่องดนตรีมากพอสมควรนะที่จะคุมคนเป็นร้อยได้อะจะต้องเข้าใจแก่นแท้ของดนตรีแก่นแท้ของโน้ตเพลงอะไรเงี้ยเลยนะ <laughs> คือมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะไม่งั้นเขาก็คงจะไปยืนในจุดที่แบบว่าคุมวงไม่ได้หรอกทีเนี้ยมันก็ยังมีเรื่องที่เตอร์สงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้นักดนตรีที่เล่นอยู่เนี่ยมันจะเอาเวลาไหนวะไปมอง conductor เตอร์ก็เลยลองคิดในมุมมองของตัวเองนะคือเตอร์เคยมีเพื่อน อยู่วงโยธวาทิตอ่ะแล้วเวลาพอจะมีงานแสดงอะไรเงี้ยใกล้ๆวันมันก็จะซ้อมหนักมากซ้อมทั้งวันซ้อมทั้งคืนบางวันอ่ะซ้อมแค่เพลงเดียวด้วยซ้ำซ้อมเป็นแบบหลายสิบรอบหรืออาจจะเป็นร้อยรอบเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะงั้นน่ะนักดนตรีมันต้องจำโน้ตเพลงได้แทบจะทั้งหมดอยู่แล้วนะก่อนที่จะมาแสดงอ่ะเพราะงั้นมันก็คงไม่แปลกหรอกที่นักดนตรีจะมีเวลาแบบเงื้อมไปมอง conductor บ้างอะไรเงี้ยนักดนตรีอ่ะจำเป็นนะจำเป็นที่จะต้องมอง conductor เพราะว่า conductor ต้องคอยเตือนไงต้องคอยแบบ คอยเตือนคุณว่าคุณแบบเล่นประมาณนี้ใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ย conductor ต้องคอย balance เสียงในวงด้วยเพราะงั้นนะนักดนตรีก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมอง conductor ด้วยเพราะงั้นถ้าเขาฝึกมาเป็นร้อยรอบอยู่แล้วเขาก็คงจำโน้ตได้นะเขาก็จะแบบสีไปแล้วก็แบบฟึบ ฟึบอะไรอย่างเงี้ยละมั้งแต่คิดว่านะสรุปเลยก็คือนักดนตรีเนี่ยมีหน้าที่เล่นดนตรีออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วน conductor เนี่ยมีหน้าที่ดึงอารมณ์เพลงออกมาให้ได้มากที่สุดนะแล้วก็ควบคุมวงคอยเตือนวงหรือแม้แต่เค้นเอาแบบอารมณ์ของเครื่องดนตรีนี้ออกมาให้ได้อะไรเงี้ยเขาจะทำหน้าที่ตรงนั้นนะเท่าที่เตอร์เข้าใจจริงๆอ่ะ conductor มันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านี้นะมันมีจุดเชื่อมโยงหลายอย่างแบบ conductor กับวงอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีรายละเอียดที่เยอะมากแต่ว่าวันนี้เราเอาแค่แบบผิวเผินแล้วกันแบบรู้จักพอให้หายสงสัยพอเตอร์คงไม่ไปลึกขนาดนั้นแบบเตอร์อธิบายไม่ค่อยเก่งไงอยากจะหาข้อมูลมาเล่าสู่ทุกคนฟังแบบว่าเผื่อจะมีใครที่สงสัยแบบกับเราอยู่แล้วก็จะได้ get ไปด้วยกันว่ามันเป็นประมาณนี้สำหรับ conductor เนาะมันก็เป็นอาชีพหนึ่งนะที่น้อยคนจะเป็นได้อะอาชีพเนี้ยใช่ไหมคือใครที่ไป <laughs> เป็นได้นี่คือแบบเต้ว่าโคตรเก่งเลยนะไปถือไม้แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยคือมันโคตรเก่งเลยนะเว้ยเราดูอาจจะเฉยๆนะแต่ว่าพอเราเริ่มทำความรู้จักกับ conductor เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันแบบ Amazing มากๆเลยนะเป็นอาชีพหนึ่งที่แบบสุดยอดอ่ะเพราะงั้นวันนี้เราก็รู้จัก conductor แบบประมาณหนึ่งนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด dislike ถ้าคลิปนี้มันไม่ดีจริงๆ ก็กด dislike ไปเลย <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเนาะเต้อแค่สงสัยแล้วก็อยากจะหาข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่ตัวเองสงสัยเกี่ยวกับแวดวงดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ request เข้ามาได้เลยเนาะ หรือใครที่อยากจะมีข้อมูลเสริมเกี่ยวกับ conductor ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแชร์ความรู้กันได้นะครับผม <laughs> คือแบบเตอร์มีความสามารถแค่นี้จริงๆในการอธิบายให้ทุกคนได้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ไปละเจอกันคลิปหน้านะครับผม See you later กราบ